ลูกหลานที่รัก และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิต ในวันก่อนได้มายับยั้งลง ตอนที่พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ และพระนางอุทุมพร ได้จัดการแต่งงานคือมงคลสมรสก็ได้กับการแต่งงานอย่างสมเกียรติ ความจริงนางอมรนี่หรือว่านางสาวอมรก่อน เป็นลูกชาวบ้านชาวบ้านธรรมดา แต่ว่าตระกูลเดิมเขาเป็นตระกูลเศรษฐีใหญ่ ตามธรรมดาตระกูลเศรษฐีสมัยโน้นเขามีระเบียบมีประเพณีเป็นการเนื่องในการปฏิบัติ เขาเรียกว่ากุลสตรี สตรีที่มีตระกูลสูง เขาจะต้องวางตัวให้เหมาะสม ถึงแม้ถึงแม้ว่าสตรีที่มีตระกูลธรรมดาธรรมดาแบบชาวบ้านธรรมดาเราเขาก็มีประเพณีเป็นเครื่องปฏิบัติ เขาเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ไปเดินควงแขนควงคู่กับใครที่ไหน เป็นนั้นว่ารักษาความดีของตนไว้ เพราะว่าสตรีย่อมมีรูปเป็นทรัพย์ และสตรีย่อมมีจริยาเป็นทรัพย์ สตรีคนไหนมีมัญญาจริยาดีสตรีคนนั้นเขามีค่ามากในสมัยก่อนเขาคิดกันอย่างนั้นนะ ตามความรู้สึกจะรู้สึกว่าผู้หญิงสาวๆนี่ สมัยเมื่อหลวงปู่เป็นหนุ่มๆบางทีนึกไปชอบใครเขาเข้า ก็นั่งแต่เงื้อไปแต่เงื้อมาบางทีต้องสองสามปียังไม่มีโอกาสจะพูดกับเขาเลย เขาไม่ยอมจะพูดด้วย บางครั้งเขาก็ชอบเหมือนกัน แต่แต่ว่าอาศัยประเพณีเป็นเครื่องบังคับ ทำให้เขาต้องเก็บตัวไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกในเพศ ความต้องการมีอยู่แต่ว่าประเพณีไม่กีดกัน แต่ว่าคนประเภทนั้นก็กลายเป็นคนที่มีค่าใครๆก็มีความปรารถนา ถ้าสตรีใดเป็นคนใจบุญ อุทิศตนไม่ว่าใครในที่สุดคนประเภทนั้นก็ต้องช้ำใจ เพราะว่าใครเขาผ่านไปเขาก็ถือว่าคนนี้ไม่มีศักดิ์ไม่มีสี นี่ก็เรียกว่าคล้ายๆกับลูกปิงปองและฟุตบอลที่เขาเตะเล่นเฉยๆผ่านไปดีไม่ดีตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วก็หาพ่อไม่ได้ไม่มีใครรับ เพราะว่าผู้ที่จะมารับเป็นพ่อเด็กก็ไม่แน่ใจว่าตัวจะเป็นพ่อจริงๆแล้วใครเขาเป็นพ่อก็ไม่ทราบ ดีไม่ดีจะกลายไปตัวลูกคนอื่นมาเป็นลูกของตน นี่ลูกหลานที่รักทุกคน ถ้าเป็นสตรี สงวนตนไว้จะมีค่าดีกว่าเป็นคนใจดีหรือเป็นคนใจบุญ เมื่อมีใครปรารถนาในกามารมณ์ก็ให้ได้สมความปรารถนาที่เขาต้องการ นั่นแหละความช้ำใจมันจะเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าระเบียบประเพณีนี้มันผ่านไป เพราะว่าเวลานี้คนไทยกลายเป็นฝรั่ง แต่ว่าคนที่ดีเขาก็มีมากไม่ใช่ว่าจะไปติเขาทุกคนนะแต่ว่าประเพณีไม่ติ นี่หลวงปู่พูดเมื่อถึงว่าในสมัยที่หลวงปู่ยังเป็นหนุ่ม ยังเป็นหนุ่มนี่หาสาวรักยาก แต่ว่าพอบางทีเราตกลงกันได้ถามเขาว่าสมัยปีก่อนๆตั้งเงื้อชะเง้อกันไปชะเง้อกันมาสามสี่ปี เพียงแค่มองตากันเขาเข้าใจว่าสาวเจ้านี้มีความพอใจ แต่โอกาสที่จะพูดกันไม่ได้ถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเขาบอกเขาอาย จะพูดด้วยเขาก็อาย แต่ความจริงใจเขาอยากจะพูดใจเขาอยากจะคุยใจเขาอยากจะมาพบ แต่เรื่องประเพณีบังคับ แต่เรื่องประเพณีบังคับนี่คนนี้ก็อยู่ในประเพณีก็ไปที่สนใจ เหมือนกับว่าของสิ่งใดก็ตามถ้าเขาเก็บเขาปิดเขาบังเราก็อยากจะดูอยากจะรู้อยากจะเห็น แต่ของที่เขายิ่งหวงเราก็ยิ่งอยากได้ชั้นใด แม้คนเราก็เหมือนกัน ถ้าสตรีคนใดเขามีความหวงแหนในความเป็นกุลสตรีของเขาเราก็อยากได้มากขึ้น เพราะเห็นว่าเป็นคนมีค่า ถ้าว่าสตรีคนใดไม่สงวนตัวสตรีประเภทนั้นเราเห็นว่าไม่เป็นเรื่อง เป็นอันว่าเล่าเรื่องของมโหสถต่อไป ว่าชาวนครต่างพากันจัดของขวัญมาให้ เนื่องในการสมรสของระหว่างมโหสถบัณฑิตกับนางอมรเทวีนี่วันนั้นมาจบลงตรงนี้นะ ตอนที่นางอมรนำของขวัญทั้งหมดไปสงเคราะห์คนจน สำหรับมโหสถกับนางอมรได้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกตลอดมาแบบนี้ก็สุขแน่ เป็นคนฉลาดทั้งคู่ทำไมจะไม่สุข และมโหสถก็ได้รับราชการเป็นไปเป็นที่โปรดปรานแก่พระเจ้าวิเทหราชเป็นอย่างมาก ตอนนี้ตามบทหัวข้อท่านบอกว่ามโหสถผจญกรรม นี่ลูกหลานที่รักจงจำไว้นะว่าขึ้นชื่อว่าความดีมันมีความชั่วก็ปรากฏ ความสุขมีความทุกข์มันก็ปรากฏสุขกับทุกข์มันเป็นของคู่กัน นินทากับสรรเสริญเป็นของคู่กัน ทีนี้มโหสถทำไมจะไม่มีกรรม เพราะว่ามโหสถเป็นดิตเป็นบัณฑิตและก็เป็นเด็ก เป็นคนฉลาด เจ้าเท่าสารพัดพิษสี่ตนนั่นมันก็อิจฉาริษยา ยิ่งพระราชารักมากเท่าไรมันก็อิจฉามากเท่านั้น นี่ความระยำอย่างเจ้าเสนก เป็นต้นนั่นลูกหลานที่รักจงอย่าเอา จงอย่าคบหาสมาคม และจงอย่าเป็นตัวอย่างจำไว้แต่ว่าจะจะปฏิบัติตามนั้นจำไว้ว่าไอ้การกระทำอย่างนี้มันเป็นความชั่ว การอิจฉาริษยาเขาอวดตัววิเศษกับเขาใครสู้ฉันมันฉันไม่ได้ แต่เวลาเวลาทำอะไรทุกอย่างก็สู้มโหสถไม่ได้สักที แต่ว่าเจ้าเฒ่าอัปรีตนนี้มันก็ไม่รู้สึกตัวของมัน มันก็ต้องนนตนตัวว่าเป็นวิเศษสามารถจะทำประเทศชาติให้ชิบหายบรรลัยไปได้ มันก็ยังไม่รู้ตัวของมัน ดูเรื่องราวต่อไปว่าเจ้าเฒ่าสารพัดพิษสี่คนนี้มันคิดอะไรเกิดขึ้น ไม่ภายหลังต่อไปขนาดไม่ขนาดขายประเทศ ทำลายประเทศคิดขบฏคิดทรยศต่อบรรดาประชาชนทั้งประเทศ นี่ความเลวๆอย่างนี้ลูกหลานที่รักอย่าหลงคารมมันนะ คนอย่างเจ้าสี่เท่าสารพัดพิษ คนทุจริตประเภทนี้มันมีอยู่ทุกสมัย ระวังถ้าใครเข้ามาโกหกลูกโกหกหลาน ว่าเขามีความสามารถอย่างนั้นเขามีความสามารถอย่างนี้ ถ้าฉันได้เป็นนายกรัฐมนตรีฉันได้เป็นรัฐมนตรีจะสร้างโน่นสร้างนี่ทำนั่น ซึ่งมันเกินวิสัยของคนแล้วก็ลูกหลานทั้งหลาย อย่าไปเชื่อเขา คนโม้ประเภทนี้ไม่ใช่คนดีหวังประโยชน์ใส่ตนทั้งนั้น เป็นนั้นว่าเรามาคุยกันต่อไปว่าถึงกรรมของอุโบสถ มโหสถนะ มโหสถไปเจอกรรมที่กล่าวว่ามาอยู่มาวันหนึ่ง อาจารย์เสนกได้ปรึกษากับอาจารย์ทั้งสามว่านี่เอาแล้วไหมล่ะ ไอ้เฒ่าสารพัดพิษเริ่มแสดงฤทธิ์เริ่มพ่นพิษใหญ่ พวกเราทั้งสี่คนตั้งแต่มโหสถมาอยู่ในราชสำนัก พวกเราทั้งสี่คนก็อับเฉาลง ความรุ่งโรจน์ในสมัยก่อนที่มีมา เวลานี้คล้ายๆกับว่าสมัยก่อนเราเป็นคบเพลิงที่มีแสงสว่าง แต่เวลานี้แสงของเรามันริบหรี่คล้ายๆกับเทียนจะดับ ใช่ไหม ความรุ่งเรืองของเรา ไม่เหมือนกับมโหสถเขา เขามาอยู่ประเดี๋ยวเดียวมาได้วอได้ช้างได้ม้าได้บ้านใหญ่ๆได้รางวัลเสมอๆมาบัดนี้ เราแย่ เวลานี้เจ้ามโหสถก็ได้เมียมาแล้วเป็นเมียที่ฉลาดเสียด้วย เอามาหาว่าได้แต่ตนเอง ตกลงว่าทั้งผัวและทั้งเมียก็เป็นคนฉลาดด้วยกันทั้งคู่ เราเห็นจะเห็นทีหน้าก็จะแย่ลงไปแล้ว คราวนี้แย่แน่ ทั้งถ้าอย่างนั้นก็เราหาทาง ต้องหาทางกำจัดมโหสถกับนางอมรให้ได้ ถ้าเราไม่มีไม่หาทางกำจัดมันเสียได้เราก็เจ๊ง เวลานี้มันร่อแร่จะขาดใจอยู่แล้วเมื่อเทียนใกล้จะดับ ก่อนนี้โอ้โหพวกเราเนี่ยมันก็คบเพลิงพระราชาสรรเสริญเยินยอยกย่อง ศักดิ์ศรีใหญ่ใครๆก็สู้เราไม่ได้ แต่ว่าเจ้าเด็กจังไรคนนี้เข้ามาในเราดับวูบไปทันทีเอาไว้ไม่ได้นี่ต้องจัดการ เห็นไหม นี่ไอ้เฒ่าสารพัดพิษสี่ตัวนี่มันเป็นอย่างนี้ไอ้คนประเภทนี้มันมีในประเทศไทยที่ไหนบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คนใครทำอะไรก็เอาดีไม่ได้ สู้ฉันไม่ได้ฉันขึ้นมาเมื่อไรประเทศชาติฉิบหายเมื่อนั้นฉันก็ยังดีนั่นแหละไม่รู้สึกตัว คนประเภทนี้จะมีอย่างหรือเปล่าไม่ทราบในประเทศไทยนะ เป็นนักฟังกันต่อไปว่าอาจารย์นางสามยังถามถามกตาเสนกว่านี่ แล้วก็พี่จะทำยังไงล่ะ ทำยังไงถึงจะกำจัดเจ้าสองคนผัวเมียนี้ออกไปจากราชสำนักได้ นายเสนกผู้เป็นหัวหน้าก็บอกว่านี่นี่พวกเรา พวกเราพวกท่านอย่าวิตกสิ เราในฐานะที่เป็นมหาบัณฑิตใหญ่ เราสามารถจะทำอะไรก็ได้ ใครเขาทำไม่ดีที่ไหนเราด่าเมื่อไรเราก็ด่าได้ ยุยังได้แข่งแสยุให้รำตำไม่รู้เราทำมาแล้วทุกอย่างสำเร็จ แม้แต่พระราชาเองก็เป็นคนที่มีความรู้ไม่เสมอเรา เราเป็นครูบาอาจารย์มาเราเรียนสำเร็จปริญญาต่างประเทศโอ้โหหลายอย่าง รอบตัว แต่ว่าพระเจ้าเหนือหัวมีความรู้สู้เราไม่ได้ไม่แน่เท่าเรา เราเคยใช้กลอุบายต่างๆเอาเงินมาซะมากมายแล้ว แต่เรื่องขี้ปะติ๋วเท่านี้เนี่ยเพื่อนรัก ไม่หนักประเดี๋ยว ประเดี๋ยวจะบอกให้มันเรื่องเล็กๆ ท่านนั้นสามีท่านกามินเทวินเป็นต้นจึงได้ถามว่า นี่อุบายของอาจารย์นะมันมีอะไรนะ อย่ามัวไปฟุ้งไอ้เราอยากจะรู้นะฟุ้งอยู่นั่นนะเสียเวลา ท่านเสนกจอมเกเรเจ้าเท่าสารพัดพิษหัวหน้าเท่าเท่าสารพัดพิษ จึงได้บอกความคิดว่านี่ ท่านสามคนนะ ต้องร่วมมือกับฉันนะมันจึงจะสำเร็จ ถ้าหากว่าไม่ร่วมมือไม่สำเร็จเรามันต้องล่มหัวมันจมก็จมด้วยกันลอยก็ลอยด้วยกันดีก็ดีด้วยกันชั่วก็ชั่วด้วยกันไอ้เด็ก แค่ได้ตัวเล็กๆปากจะไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ถึงแม้ว่ามันจะฉลาดเพียงใดก็ตามทีแต่ว่าประสบการณ์ของมันยังไม่มี เรานี่เป็นคนสองผมแล้วนะ ผมดำมากลายมาเป็นขาว อายุยาวแค่นี้ประสบการณ์เราดีกว่ามันต้องจัดการกันมาให้ได้แต่ว่าท่านทั้งสามคนต้องช่วยนะมันถึงจะสำเร็จ ท่านทั้งสามก็บอกว่าเอาเอาไงก็เอากัน ขอให้ท่านอาจารย์บอกว่าเถอะ ไหนลองบอกมาที่ว่าเรื่องมันเป็นยังไง เราจะทำยังไงมันถึงจะสำเร็จนะบอกมา ขวาเป็นขวาซ้ายเป็นซ้าย ว่ากันไป จะให้ด่าใครล่ะ จะทะเลาะกับใคร จะอวดดีที่ไหนจะอวดเด่นที่ไหนบอกมาเลยทำได้ทุกอย่าง อย่างนี้เขาเรียกขุนพลอยพยัคฆ์ เดี๋ยวไม่มีปัญญา อาจารย์เสนกจึงกล่าวว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เราจะลักพา นะเราจะลักพา จุลามณีนะใช่ไหม ลักพาจุลามณีศัพท์ภาษาบาลีว่าอย่างนั้นก็คือขโมย ว่าเราจะขโมยจุลามณี ไอ้จุลามณีนะลูกหลานที่รักก็คือปิ่น เมื่อก่อนนี้เขาไว้จุกเขาก็หมดที่จุกแล้วก็มีปิ่นแหลมๆ ตอนตอนปลายเป็นปุ้มๆทำด้วยทองคำสำหรับของพระราชาก็ประดับด้วยแก้วมณีเสียบไปที่ผม ก็เรียกว่าปิ่นนะ แต่เขาเรียกตามภาษาบาลีว่าจุลามณีคือปิ่น ถ้าไม่เข้าใจก็ถามคุณพ่อคุณแม่นะแล้วคุณปู่คุณย่าก็ได้ ถ้าคุณแม่คุณพ่อยังสาวยังหนุ่มอยู่บางทีไม่รู้หรอก ก็ต้องถามคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายท่านรู้ว่าปิ่นเป็นยังไง เป็นว่าเราจะขโมยปิ่น แล้วท่านปุกุสะ จง เอาปิ่นทองคำนี่ นะ ปิ่นทองคำ ใช่ไหมเขาเรียกว่าดอกไม้ทองคำดอกไม้ทอง แล้วก็ท่านกามิน จึงขโมยผ้ากำพล คลุมพระ พระแท่นที่บรรทมเนี่ย ใช่ไหมเขาว่ายังไงนะ เพื่อเราจะลักปิ่นนะลักจุลามณี ถ้าปุกุสะจงลัก อะไรลักสวนมาลาคือดอกไม้ทองคำ นะ แล้วก็ท่านกามินจงลักผ้ากำพลที่คลุมแท่นพระบรรทม ท่านเทวินจงลักฉลองพระบาททองคำ ขโมยขโมยลักขโมย แล้วก็นำราชาภรณ์ทั้งสี่ คำว่าราชาภรณ์หมายถึงเครื่องประดับของพระราชาสี่อย่างนี้ เอาไปไว้ในเรือนของมโหสถ เพราะบ้านของมโหสถมันใหญ่โตมโหฬารมากพระราชาพระราชทาน เราจะไปวางไว้ตรงไหนก็ได้เอาไปแอบแอบซ่อนๆเขาไว้ เมื่อสำเร็จแล้วตามอุบายนี้เมื่อทำตามอุบายนี้สำเร็จ พระราชาก็จะต้องลงทัณฑ์มโหสถอย่างหนัก เพราะถือว่าขโมยของหลวงโอ้โหเอาเอาก็ทั้งถึงขั้นประหารชีวิตนี่ แล้วพวกท่านจะเห็นกับเราด้วยไหม เราให้ทำแบบนี้ อาจารย์นางสารก็รับว่าอุบายอย่างนี้ดีจริงๆโอ้โหดีมากดีมากอาจารย์ นี่เราจะลงมือขโมยกันอะไรล่ะ อาจารย์บอกมานะกำหนดเมื่อไหร่บอกมาเลยเอากันละดีแล้วไอ้เจ้านี่มันหักหลังเรา เรานำมันเข้ามาน้อยเนี่ยมันกลับมาเด่นกับเรานี่ไม่ได้เรามันต้องหนึ่งในตองอู อาจารย์เสนกจึงบอกอุบายอย่างอื่นๆให้อาจารย์ทั้งสามรับรู้เป็นอย่างดีแล้วหมายความแนะวิธี อุบายอื่นแนะวิธีที่เข้าไปเอาของ ตนเองก็ไปนำจุลามณีคือปิ่นมาใส่ไว้ในหม้อนี่ทำไมนะ ในหม้อเปรียงไอ้หม้อเปรียงเป็นไงปู่ก็ไม่รู้ ให้สาวใช้นำหม้อเปรียงนั้นไปขาย ถ้าพร้อมกับสั่งว่าเจ้าจงนำหม้อเปรียงนี้ไปขายแต่ว่าอย่าขายให้คนอื่นนะ ถ้าคนในบ้านเขามโหสถซื้อเจ้าจงยกให้ทั้งหม้อเลย ไอ้เปรียงนี่ก็น่าก็จะเป็นของกินน้องปู่ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่บ้านอื่นซื้อไม่ขาย ถ้าคนในบ้านมโหสถซื้อให้ยกไปเลย ให้ไปเลยทั้งหม้อทั้งของ ที่สำหรับสาวใช้ ก็ตรงไปที่บ้านของมโหสถร้องขายของอ่า ว่าขายเปรียงเจ้าค่ะเอ้ยแม่เอ้ย บ้านนี้จ๋าใครอยู่บ้างจ๊ะจะน่าเปรียงมาขายเจ้าค่ะ เดินกลับไปกลับมาวนอยู่หน้าบ้านมโหสถทำไมไม่ไปไหนขายมันบ้านเดียว สำหรับนามอนยืนอยู่ที่ประตู เห็นแม่ค้าขายเปรียงเดินกลับไปกลับมาอยู่เช่นนั้นก็นึกในใจว่าเอ แม่ค้าขายของขายเปรียงเนี่ยมันเดินอยู่ที่เดียวจนตรงประตูบ้านของเราไม่เห็นไปที่อื่น น่าจะมีเลสในอะไรอยู่ นางเป็นคนมีปัญญา ว่านี่มันต้องมีเบื้องหลังแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตรงไปตรงมา ขายเฉพาะบ้านเราบ้านเดียวนี่ลูกหลานจำให้ดีนะ ถ้าใครเข้ามาเวียนไปเวียนมามาหาเราบ่อยๆคนอื่นไม่ไปแต่บางทีก็ไปทำดีกับคนอื่น แต่ถ้าว่ากลับมายกชั้นย่องชั้นเสริญแล้วว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วก็ระวังระวังระวัง มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาจะหักหลังเราและเอาเปรียบเราจงระวังให้ดีใช้ปัญญาดูดูตัวอย่างนามอนนะ นางเห็นอย่างนั้นแล้วจึงสงสัยจึงเรียกแม่ค้าเปรียงมาแล้วก็ถามว่า นี่ถ้าฉันจะซื้อเปรียงเนี่ย นะ ถ้าฉันจะซื้อเปรียง นี่แม่ค้าจ๊ะ ฉันจะไม่ได้เอาเงินติดตัวมาด้วยแต่ว่าเธอน่าจะช่วยไปเรียกสาวใช้ ให้มาหาฉันสักคนหนึ่งได้ไหม นี่เป็นว่านี่ก็คนชั้นหนึ่งเหมือนกัน ดูให้ดีนะ เมื่อสงสัยว่ายายนี่ก็มาขายเฉพาะบ้านเรา เธอยังเข้าไปถามว่าไอ้เปรียงที่เธอจะซื้อจะขายนั่นนะจ๊ะ ฉันจะซื้อ แต่ก็บังเอิญจริงๆฉันไม่ได้เอาสตังค์มา เธอไปเรียกคนใช้ฉันสักคนเถอะ แต่ฉันจะได้ให้เขาไปหยิบสตังค์มาให้ไงล่ะ เมื่อแม่ค้าเปรียงแกไปแม่ค้าเปรียงนี่แกไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวนะไอ้เจ้านายเอาของร้ายซุกเข้าไปในนั้น แต่เธอไม่รู้เขาสั่งไปยังไงคือก็ไปอย่างนั้น แม่เมื่อแม่ค้าเปรียงก็รับบอกได้จ้ะได้จ้ะ นี่เมื่อแม่ค้าเปรียงก็เดินไปแล้ว นางจึงได้ล้วงลงไปในหม้อเปรียง ก็พบจุลามณีแล้วก็ใส่ไว้ตามเดิม พอแม่ค้าเปรียงกลับมานางจึงถามว่า แม่ค้าจ๋า เธอมาจากไหนจ๊ะ ฝ่ายแม่ค้าเปรียงก็บอกว่าดิฉันเป็นสาวใช้ของท่านเสนกเจ้าค่ะ นางมอนจึงถามว่าบิดามารดาของเธอนะ เมื่อเธอ ฮะ เอาอันเดี๋ยวก่อน นางมอนยังถามชื่อบิดาและมารดาของแม่ค้าเปรียง แม่ค้าเปรียงนั้นก็ตอบแบบซื่อๆนะ ตอบไปตามความเป็นจริงว่าพ่อชื่อไรแม่ชื่อไรบ้านอยู่ที่ไหนตัวเธอชื่อไร แล้วก็หม้อเปรียงที่นี่ท่านเสนกให้มาขายก็บอกว่าบ้านอื่นขายซื้อก็อย่าขายให้ขายได้เฉพาะบ้านมโหสถบ้านเดียว แล้วก็เธอก็ถามต่อไปว่าเปรียงนี่เธอจะขายเท่าไหร่จ๊ะ แม่ค้าเปรียงก็ตอบว่าเท่าราคาข้าวสี่ทนานเจ้าค่ะ นางบอลยังบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะรับซื้อไว้นะจ๊ะ ไม่เป็นไรราคาไม่แพงนะจ๊ะแม้เปรียงนี่มันของหายากนะ นี่หลวงปู่ก็ไม่รู้ว่าเปรียงเป็นยังไงนะถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะจ๊ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านบอกไม่รู้แล้วก็บอกให้ไปเปิดท่านไปเปิดประธานุกรมภาษาไทยดูนะ ว่าเปรียงคืออะไรหลวงปู่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูมา ฝ่ายแม่ค้าเปรียงถามว่าถ้าหากว่าแม่จะรับซื้อ ก็ขอให้ไว้ทั้งหมดทั้งหม้อเลยเจ้าค่ะ ที่ฉันไม่คิดราคา เพราะว่าท่านเสนกท่านสั่งมาอย่างนั้น ท่านบอกว่าถ้าที่บ้านนี้ซื้อแล้วก็อย่าเอาแต่เปรียงให้ไปนะให้ยกไปทั้งหม้อเจ้าค่ะ พอนางอมรก็ตกลงรับหม้อเปรียงไว้ทั้งหม้อ และแม่ค้าก็กลับไป นางอมรได้บันทึกเป็นไว้เป็นลายลักษณ์อักษรว่าวันนั้นเดือนนั้น อาจารย์เสนกให้สาวใช้ชื่อนั้นลูกของคนนั้นคือพ่อชื่อนั้นแม่ชื่อนั้น นำจุลามณีของพระราชามาขายไว้ เมื่อแม่ค้าเปรียงกลับไปแล้วก็มีแม่ค้า ถือเอาดอกไม้อะไร มีมีแม่แม่ค้าดอกไม้ทองถือพระอบ พระอบสุวรรณมาลา คืออบทอง นะ มีดอกไม้อยู่ในภายนอก มาร้องขายหมายความ ไอ้พระอบที่เขาใส่ ดอกไม้ทองนะ แต่ถ้าว่าเอาดอกไม้ใส่ข้างนอกของอยู่ข้างในเนี่ยนี่นี่นายนายทำมาให้นะ ร้องขายที่หน้าบ้านประตูของมโหสถ เมื่อแม่ค้าดอกไม้กลับไป แม่ค้าผักก็นำมาก็มาใหม่อีกแม่ค้าผักมาอีก ใส่กระเช้ามาร้องขายแต่ข้างในมีผ้ากำพล คลุม คลุมพระแท่นบรรทมของพระราชาเอามาด้วย แต่แม่ค้าแกไม่รู้นายสั่งมา เมื่อแม่ค้าผักกลับไปแม่ค้าข้าวโพดก็มาร้องขาย แต่ว่าสำหรับข้างในข้าวโพดก็มีฉลองพระบาททองคำอยู่ด้วย นางอมรก็ สงสัยตามเดิมเนี่ยก็ซื้อของทุกอย่างไว้ทั้งสี่อย่างโดยไม่ไม่ต้องเสียเงินซื้อไม่ต้องเสียเงิน พอรับซื้อปั๊บเขายกให้เลย และก็ได้บันทึกวันเดือนปีชื่อคนขายชื่อพ่อชื่อแม่ของคนขายทั้งหมด แล้วก็ชื่อผู้ชื่อผู้นำมาขายว่าใครเป็นคนให้นำมาขาย คนที่นำมาให้นำมาขายคือปุกุสะให้นำดอกไม้ ทองมาขายข้างบ้าน มีสุวรรณมาลาอาจารย์กามินให้นำผักมาขาย ข้างข้างในมีผ้ากำพลคลุมผ้าผ้ากำพลคลุมพระบรรพรมพระแท่นบรรทม อาจารย์เทวินให้นำข้าวโพดมาขาย ข้างในมีฉลองพระบาทไอ้ฉลองพระบาทลืมบอกไปลูกหลานที่รักคือรองเท้า นางนางได้นำความนั้นไปแจ้งกับมโหสถ แล้วก็เก็บบันทึกนั้นไว้มโหสถได้ส่งคนออกคอยฟังข่าวอยู่ตลอดเวลา ให้เวลาเหลือครึ่งนาทีเอาอีกนิดนะ ฝ่ายบัณฑิตทั้งสี่ได้พากันไปเฝ้าพระราชาแล้วก็กราบทูลว่าขอเดชะ พระองค์ไม่ทรงประดับพระจุลามณีหรือพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาตรัสว่านี่จริงสินะท่านอาจารย์ เราอยากจะประดับจุลามณีท่านจงไปนำมา เป็นอันว่าลูกหลานที่รักจ๋าวันนี้ประดับไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบังเอิญหมดเวลาพอดี ก็ต้องขอจากกันก่อน วันหลังพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแต่ลูกหลานรักทุกคนและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี